ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาเนาะค่ะ รอบวันเสาร์ที่ยายบลจะส่งของเนาะค่ะเนาะ ค่ะรอบนี้ก็มีห้าหกโต เจ็ดโตคือเก่าล่ะค่ะ เป็นเพนียดไอ้ไม้ประดู่เนาะค่ะเนาะไม้ประดู่มีอยู่สี่โต แล้วก็อกไม้ธรรมดาสีดำอีกตัวหนึ่งแล้วก็ มี สั้นหักปรับได้ถอดได้ช่างกำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ ใกล้สิแล้วละ อีกสองตัวเนาะค่ะเป็น สั้นตรง สั้นตรงสองข้างไม้ประดู่ค่ะ ช่วงดอกบัว แล้วก็มี ค้อนบน ไม้ประดู่ค่ะเบิ่งดูค่ะ สวยงามเนียนเนาะค่ะเนาะ นี่ลูกค้านี่บอกให้เจาะรูให้พร้อมเนาะค่ะ แล้วก็มีอีกทรงกลมค่ะ ค้อนบนทรงกลมกงทีเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ไม้ประดู่คือกันค่ะ ตัวที่สี่ เป็นค้อนบนธรรมดา บ่กงทีเนาะค่ะกงธรรมดากะ เป็น ไม้ประดู่คือกันค่ะ แล้วก็ เป็นค้อนบนสีดำค่ะ อันนี้ไม้ธรรมดาเนาะค่ะเนาะบ่แม่นไม้ประดู่ กะสำหรับลูกค้าที่เขามาเห็นเนาะค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าคนใดสนใจไม้ประดู่กะ กิ่งกลางเข้ามาได้ค่ะเพราะว่ายายบลหาได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มี เฮ็ดให้ลูกค้าแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ไม้ประดู่ไม้งามๆ ผิวเนียนละเอียดสวยๆแบบนี้กะ ทักมาได้ค่ะ ช่วงนี้คิวบ่ยาวเนาะค่ะเนาะ คิวก็ยังไปได้เรื่อยๆก็บ่ยาวบ่ได้รอโดนเนาะค่ะ ก่อนสิส่งกะ ถ่ายความงามให้เบิ่งแบบนี้คือเก่าล่ะค่ะ ไม้ประดู่สี่โตธรรมดาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ มีสั้นหักปรับได้ถอดได้สองตัวเนาะค่ะ ค่ะช่างกำลังเฮ็ดอยู่ เนาะค่ะ ช่างกำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ ใกล้แล้วล่ะเหลือใส่ค้อนใส่หยังก็แล้วแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอามาโชว์ อันที่มันแล้วแล้วเพราะว่ายายบลสิได้ติดกล้องเนาะค่ะ เริ่มเพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์ ไปรษณีย์ทำงานครึ่งมื้อเนาะค่ะ ยายบลก็เลยต้อง ฟ้าวติด ติดรอช่างสัมพางช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ติดสี่ตัวห้าตัวนี้ก่อน ช่างก็สิแล้วพอดีเนาะค่ะ สำหรับลูกค้า ที่จะโทรมาสั่งกะรอบนี้กะ บ่ยาวปานใดค่ะ คิวบ่ยาวเนาะค่ะเนาะ โทรมาได้เลย จองคิวไว้ บ่ได้ท่าโดนเด้อ ด่วนๆเลย สำหรับลูกค้าไม้ประดู่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใด ที่สนใจไม้งามๆสวยๆ สีขึ้นดีเนาะค่ะเนาะ ลองดูค่ะ สวย มักทรงใดแบบใดกะ เพนียดหยังกะโทรมาสั่งได้ค่ะ เถนกวาดลาน ซานหัก ซานตรง ค้อนบน เสือตบตูด หรือจะเป็นกระโจมเนาะค่ะเนาะ โทรมาสั่งได้ รอบนี้ก็สิ ส่งหาหกโตเจ็ดโตคือเก่าค่ะ เพราะว่าส่งรอบละเทื่อเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ละครั้ง ส่งหลายรอบหลายก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะค่ะ เอาอาทิตย์ละครั้งก็พอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายบลสิได้ไปติดกล่อง เริ่มออกไปเพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์ครึ่งมื้อ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ